HESHBON การใช้งานนะ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ หลักซึ่งจะต้องเปิดไปที่ตำแหน่ง on แบบนี้คือปิด นะครับไฟก็จะดับ บิดมาที่ตำแหน่ง on ไฟก็จะติด นะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของ ลิฟต์แจ็ค ก็คือสะพานตัวกลางตัวเล็กนะครับ เอ่อเป็นตัวที่หนึ่ง กับตัวที่สอง <coughs> ยกขึ้นลง สะพานตัวใหญ่ใช้สองตัวนี้ อ่าสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ในกรณีที่กดนั่ง safe นั่ง safe สะพาน นะครับ อันนี้ในกรณีที่ กดลงมาถึงระดับต่ำสุดแล้วให้กดปุ่มนี้ คู่กับปุ่มกดลง คู่กับปุ่มกดลงนะครับมันก็จะลงให้ เดี๋ยวจะสาธิต ให้ดู เปิด เดี๋ยวจะเดินมาตรงนี้ นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของรีโมท ซึ่งปุ่มก็เหมือนกับที่อธิบายไปเมื่อกี้ โซนนี้เป็นในส่วนของสะพานตัวใหญ่ นะครับตรงนี้ก็คือสะพานตัวเล็กอันนี้ก็คือ ตัวแจ็คตัวแจ็คก็คือตัวนี้ ตัวที่หนึ่ง คู่นี้ก็คือตัวที่สองนะครับขึ้นลง นะครับขึ้นลง ก็ที่ปุ่มเหมือนกันก็คือปุ่มนี้ก็คือปุ่มนั่ง safe ปุ่มนี้กรณีที่ลงต่ำสุด แล้วต้องลงอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือขึ้นลงสะพานตัวใหญ่อ่าเดี๋ยวเราลองกด นะครับ ผมจะกดลิฟต์สะพานตัวใหญ่ให้ขึ้นถ้าสังเกตตรงนี้ อ่าสังเกตฟันตรงนี้นะครับถ้าเกิดฟัน อยู่ในลักษณะนี้เราจะกดปุ่ม safe มันจะไม่ทำงาน อ่านะครับกดปุ่ม safe จะไม่ทำงานมันจะทำงานก็ต่อเมื่อ เรายก อ่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ถึงจะกด safe ได้ เห็นไหมครับ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมจะลองกด อ่าถ้ากล้องแกล้งเงี้ย แล้วกดปุ่ม safe อ่ามันจะทำงานนะครับ แต่ถ้าเรายกขึ้นไป อ่าให้ฟันอยู่ประมาณนี้ นะครับแล้วลองกด safe อ่าเห็นไหมครับมันจะไม่ทำงาน อ่าเป็นระบบของมันนะครับ โอเคดังนั้นคุณจะนั่ง safe ได้ก็ต่อเมื่อกดให้ตัว safe สองตัว ขึ้นไปให้มันโล่งอย่างนี้ทั้งคู่ แล้วถึงจะกดนั่ง safe ได้ นะครับ โอเคสำหรับการกดลงก็สามารถกดลงได้เลย อ่านะครับ มันจะยกขึ้นหน่อยนึงแล้วก็ค่อยๆลง อันนี้คือการทำงานของตัวลิฟต์ ตัวใหญ่ นะครับ โอเคพอลงมาถึงระดับหนึ่งต้องปล่อยคือกดเนี่ยมันจะไม่ทำงานละ วิธีจะให้มันลงต่อก็คือต้องกดปุ่มนี้ นะครับปุ่มนี้คู่ กดคู่นะครับมีมือไหมเนี่ยผม โอเคเดี๋ยวผมจะกดคู่อ่ามันจะมีเสียงปิดปิด อ่าสะพานก็จะค่อยๆลง โอเคนะครับกดคู่กัน ต่อไปอธิบายในส่วนของตัวแจ็คหรือว่าลิฟต์ตัวเล็กตัวกลางนะครับสำหรับเครื่อง option ที่นี่ก็มีตัวเดียว ซึ่งเราจะใช้ ในส่วนของปุ่มกด ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะยกขึ้น กดขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ในกรณีที่ต้องการนั่ง safe ให้เราโยกคันโยกนี้อ่าก็จะมี แขนตัวนี้ออกมานะครับถ้าต้องการนั่ง safe เราก็ยกขึ้นไป อ่าแล้วก็กดลงได้เลย อ่าโทษที อ่าพอกดลงปั๊บมันก็จะนั่ง safe แบบนี้นะครับวิธีเอาลงก็คือต้องยกขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ยก safe นะครับยก safe อ่ายกให้สุดมันจะมีตำแหน่งล็อกเห็นไหมครับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งล็อก อ่าเนี่ยมันจะล็อกค้างไว้ให้ แล้วเราก็กดลง โอเคกรณีที่จะนั่ง safe ลำดับที่สองก็อ่านี่นะครับให้เป็นแบบนี้ แล้วก็กดปุ่มลง กดปุ่มลงนะครับ อันนี้กรณีที่จะนั่ง safe นะครับจะเอาลงก็ยกขึ้น นะครับ แล้วก็ ยกแขนขึ้นให้สุดแล้วก็กดลงเหมือนเดิม อ่ากำลังกดลงนะครับ แขนตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนเพื่อขยาย ลิฟต์แจ็คตัวกลาง จะมีสวิตช์อยู่ในตรงนี้ด้วยที่ตรงสะพาน นะครับ เราสามารถควบคุมการทำงานของมันที่สวิตช์ตัวนี้ได้อ่ะเดี๋ยวผมลองกดขึ้นนะครับ โอเค การทำงานก็เหมือนกับการกดปุ่ม อ่าต้องการเอาลงก็กดปุ่มลง นะครับ อ่ากำลังลงนะครับ อ่าโอเคเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานขณะที่อยู่ใต้สะพาน นะครับแล้วก็ไม่ได้ดึงสายกดมานะครับกดตรงนี้ได้เลย โอเคนะครับการใช้งานเบื้องต้น ประมาณนี้